ขนมจีนพี่น้อง เพิ่นสิให้สาวเดือนเฮ็ดจั่งใดเพิ่นกินเนาะ จะทำอะไรคะ
กินขนมจีนปลาร้า
สวัสดีค่ะก่อน คลิปนี้ สวัสดีค่ะ อยากกินขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ขนมจีน เอ้า สาวเดือนสิไปเติมน้ำปลาร้า น้ำปลานะคะทุกคนนะ ให้เพิ่น นี่นะคะ เดี๋ยวเอาน้ำปลาร้ามาใส่นิดนึงนะทุกคนค่ะนะ สาวเดือนเฮ็ดให้เพิ่นกินนะคะ เพิ่นติดใจ เอ้า โทรศัพท์เฮา ขออนุญาตเนาะ เอียงไปเอียงมาจักหน่อยพี่น้อง มืดเนาะ บางทีแสงก็เข้าหลาย บางทีก็มืดพี่น้อง วูบวาบ โอเคพี่น้อง เปิดไฟก่อนนะ นะคะ เปิดไฟ เปิดไฟแสงก็ยังบ่นี้ น้องเอ้ย บางทีโทรศัพท์กันเนาะพี่น้อง อ่ะ โอเคละ ปรุงอันนี้ให้เพิ่นก่อน ปรุงขนมจีนนะคะ ใส่น้ำปลาน้อยหนึ่งแล้วนะทุกคนนะ ใส่น้ำปลาร้าต้มลงไปนะคะ น้ำปลาร้าของเราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มเรียบร้อยน้ำปลาร้าของเรา ก็จะมีแค่นี้นะพี่น้องนะ แค่นี้เพิ่นก็ว่าแซ่บแล้ว นัวแล้ว ขยำนิดนึงนะคะทุกคน แค่นี้เพิ่นก็ว่าแซ่บแล้วนะคะทุกคนนะ เมื่อคืนสาวเดือนเฮ็ด ลองเฮ็ดเบิ่ง น้ำปลาร้าเราน่ะแซ่บอยู่แล้วพี่น้องนะ นัวอยู่แล้ว หอมอยู่แล้วนะคะ น้ำปลาร้าแซ่บอยู่แล้วนะพี่น้อง นัวอยู่แล้วนะ เวลาใส่ขนมจีนใส่น้ำปลานิดนึงก็กินได้แล้วนะคะทุกคนนะ น้ำปลาร้านัวของเรานะคะ หอม นัว สุดยอด แค่นี้ก็กินได้แล้ว แซ่บแล้วเด้อพี่น้อง น้ำปลาร้านัว คันหากน้ำปลาร้าเฮาแซ่บ เฮาเฮ็ดหยังก็แซ่บคือเก่าพี่น้องนะ ใส่อีกจักหน่อยก็น้ำปลาร้าค่ะ หอม นัว จวด แค่นี้นุ้ยน้อยก็ว่าแซ่บแล้วนะ ใส่น้ำปลาร้าต้มลงไปแล้วก็น้ำปลาแค่นี้ใส่ขนมจีน แล้วก็ว่าแซ่บแล้วพี่น้องนะ สาวเดือนเฮ็ดกินเมื่อคืนนี้เพิ่นติดใจเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ปลาแดกเฮา ปลาร้าเฮาหอม เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องนะคะ บ่ได้ใส่พริกให้เพิ่น ส่ำนี้เพิ่นก็ว่าแซ่บแล้วล่ะพี่น้องป้องปายนะคะ สีน้ำปลาร้าเฮาสิใส่บ่หลาย เพราะว่าเฮาใส่น้ำปลานะ มันจะเค็มนะทุกคนนะ เอาแค่นี้แหละพี่น้อง แซ่บ เพิ่นว่าพี่น้องแซ่บ สาวเดือนก็ว่าแซ่บนั่นน่ะ แต่สาวเดือนสิยำน้ำปลาร้า ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย คลิปต่อไปนะทุกคนค่ะ ของแซ่บอีหลีชาแนล มื้อนี้เฮามีขนมจีนนะคะทุกคนนะ สาวเดือนก็จะเฮ็ดกินแบบจวดๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งสาวน้อยเพิ่นกิน อ่ะ กินทำไมคุณนาย นั่งสิคะ นั่งกินสิคะ แม่ถ่ายคลิปให้เนี่ยนะคะ เอาโทรศัพท์ไว้ก่อน ไม่ต้องดูเลยนะคะ โทรศัพท์ตอนนี้นะคะ เอาไว้ก่อนเลยค่ะ เอาไว้ก่อนเลย เอาไปตั้งพุ้น ตั้งพุ้น เอาขนมจีนไปตั้งตรงนู้น อ่ะ กินดูท่านผู้ชมว่าแซ่บแฮง โทรศัพท์เอาวางไว้ก่อนเลย เอามานี่โทรศัพท์นะ เอามาก่อนค่ะ เอามาก่อน มา มา อ่ะ กิน นั่งดีๆ นั่งดีๆ ค่ะ นั่งดีๆ ท่านผู้ชมสิเบิ่งกินโน่แซ่บส่ำใด กินคำน้อยๆ ก็ได้ดอกลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม นัวไหม
นัว
นัว นั่งดีๆ ค่ะ นั่งดีๆ นั่งเรียบร้อยค่ะ นั่งให้เรียบร้อยสวยงาม พี่น้องเพิ่นว่าแซ่บแฮง อย่าก้มลงคักหลายลูกเวลากิน นั่งกินให้สวยงามสุภาพสักหน่อยนะคะ เพิ่นว่าแซ่บพี่น้อง แซ่บบ่ลูก นั่งกินดีๆ ค่ะ ซิมอีกจักหน่อย พี่น้อง คำบักใหญ่ เพิ่นว่าแซ่บแฮงนะคะ สูตรปกติพี่น้อง สูตรปกติใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้านี่สูตรปกตินะคะ ส่ำนี้เพิ่นก็ยังว่าแซ่บแล้วนะคะ นุ้ยน้อย วันนี้สาวเดือนสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเนาะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ